รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถ Honda Jazz GD เครื่อง V-tec ปี ศูนย์ห้า นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เกียร์ Auto เจ็ด speed รถใช้งานได้ปกตินะคะ วิ่งกันได้สบายค่ะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล เช็คเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ มีรูปอะไหล่ที่เสียและเปลี่ยนออกไปแล้วด้วยนะคะ สีสันรอบคันดูดีค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียงมีฟังค่ะ ระบบเบรก เอ บี เอส เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้ต่อได้เลย ช่วงล่างเงียบค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกยางหนาๆ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอกสารครบค่ะ มีเล่มพร้อมโอนได้ ภาษี หกเก้า รถพร้อมใช้ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตัดสดนะคะ รถอยู่แถวคลองสามวาบิ๊กซีเรียบคลองสองกรุงเทพ โทรคุยโทรนัดดูรถด้วยตนเองติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ